เวลาไปกินข้าวตามร้านอาหารต่างๆ เคยเห็นป้ายหรือสัญลักษณ์หน้าตาแบบนี้กันไหมครับ แล้วนั่นลายเซ็นของใครอ่ะ เฉลยอยู่ท้ายคลิปครับ นี่คือเชลชวนชิม สัญลักษณ์แห่งความอร่อยของร้านอาหารไทยที่มีประวัติศาสตร์มาอย่างยาวนาน เชลชวนชิมถือกำเนิดขึ้นในปีพศ 2504 โดยการสนับสนุนของบริษัทเชลแห่งประเทศไทย เนื่องจากต้องการจะส่งเสริมการขายแก๊สหุงต้มของเชล หม่อมเจ้าพีระเดชรัชนี ผู้จัดการแผนกส่งเสริมการขายและการโฆษณาของบริษัทเชลในขณะนั้น จึงได้ปรึกษากับหม่อมราชวงศ์ถนัดศรีสวัสดิวัฒน์ซึ่งเป็นนักชิมอาหารระดับตำนานของไทย จึงเกิดเป็นแนวคิดที่จะแนะนำร้านอาหารอร่อยในประเทศไทย ภายใต้ชื่อเชลชวนชิม ซึ่งปรากฏตัวครั้งแรกในรูปแบบคอลัมน์แนะนำอาหารในนิตยสาร สยามรัฐสัปดาห์วิจารณ์ ฉบับวันที่ 4 ตุลาคม พศ 2504 เขียนโดยหม่อมราชวงศ์ถนัดศรีใช้นามปากกาว่าถนัดสอ ร้านแรกที่ได้รับการแนะนำจากเชลชวนชิมคือ ร้านลูกชิ้นมันสมองหมูไทยทำอยู่แถวๆถนนแพร่งภูธรปัจจุบันยังเปิดอยู่ด้วยนะครับ ลองไปกินกันได้ ต่อมาก็ได้มีการออกป้ายให้กับร้านอาหารต่างๆ ที่ได้รับเชลชวนชิม ซึ่งในยุคแรกจะเป็นโลโก้หอยเชลล์กับเปลวไฟ เพื่อส่งเสริมการขายแก๊สหุงต้ม จนกระทั่งในปีพศ 2525 ก็ได้เปลี่ยนมาเป็นรูปชามกังไสลายผักกาดพร้อมกับลายเซ็นของหม่อมราชวงศ์ถนัดศรีสวัสดิวัฒน์นั่นเองครับอ๋อใช่ครับ หม่อมราชวงศ์ถนัดศรีสวัสดิวัฒน์เป็นคุณพ่อของพี่อิง หม่อมหลวงภาสันสวัสดิวัฒน์ที่เป็นกรรมการในรายการ MasterChef ด้วยนะครับ